สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ได้คุยกันนะครับในก่อนหน้านี้นะในคลิปที่บอกว่าเราปริยัติธรรมนะไปมากแค่ไหนก็แล้วแต่นะอ่านนะพระไตรปิฎกนะครบสี่สิบห้าเล่ม นะไปสอบทดสอบนะผ่านนะปริญญาธรรมห้าประโยคเจ็ดประโยคเก้าประโยคนะถึงขั้นสูงสุด นะหรือว่าบวชอยู่นานนะในพุทธศาสนานะได้สมณศักดิ์ นะไม่เป็นเครื่องรับประกันนะ ว่าเราจะไปรู้ธรรมของแท้ ไปถึงแก่นธรรมนะของจริงในพุทธศาสนานะ มันหนทางเดียวที่จะนำไปสู่นะการรู้แจ้งในธรรมของแท้ของจริงเนี่ย ก็คือการปฏิบัติธรรม นะคือการลงมือนะเจริญสติปัฏฐานสี่ นะการ เจริญธรรมนะในจิตใจ นะจะเป็นเพียงหนทางเดียวนะ ที่จะสามารถทำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยเข้าถึงความจริงที่แท้จริงได้ เพราะเรื่องธรรมะที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกระดาษ นะธรรมะที่แท้จริงเนี่ย นะถึงแม้จะเป็นแผนที่ในพระไตรปิฎก แต่มันก็คือแค่แผนที่นะยังไม่ใช่ของจริง นะถึงแม้คำสอนของครูบาอาจารย์นะ นะซึ่งได้ บอกกล่าว นะเล่าให้ฟัง นะถึงธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ย เมื่อเราได้ยินได้ฟังนะคำสอนของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย แต่ว่าก็เป็นเพียงแค่นะความจดจำแล้วก็เป็นเพียงแค่คิดตามเฉยๆยังไม่ใช่ของจริงนะครับ ของจริงมันต้องเกิดจากการปฏิบัติแล้วไปเห็นเองที่จิตตนเอง นะเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ย ของจริงจะเกิดปรากฏที่จิตตนเอง อริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับของจริง จะเกิดปรากฏที่จิตตนเอง เรื่องของอริยบุคคลสี่ประเภทนะครับพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ย ของจริงก็จะเกิดปรากฏในจิตตนเองนะ ไปเกิดปรากฏในจิตผู้อื่นเนี่ย นะก็เป็นอริยทรัพย์ของผู้อื่นนะไม่ใช่อริยทรัพย์ของเรานะ ป่านนี้ต้องระมัดระวังนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกัน นะว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมมานะในระดับหนึ่งนะ แล้วลงมือปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านรู้ไหมว่ามันมีกิจ นะที่พึงกระทำ นะในการปฏิบัติธรรมนะ เพื่อจะไปถึงแก่นนะของอริยสัจธรรมนะเพื่อจะไปรู้แจ้งเห็นธรรมของจริง เพื่อจะไปรู้ในอริยสัจสี่ ของแท้เนี่ยภายในจิตใจ เพราะนั้นมันก็มีกิจ มีหน้าที่ที่พึงกระทำนะของนักปฏิบัติธรรม ต่ออริยสัจสี่นะวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับ ว่ากิจในอริยสัจสี่ของผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย มีอะไรบ้าง นะ ก็ถ้าเรานึกถึงนะครับว่าอริยสัจสี่ก็มีเรื่องของทุกข์ นะสมุทัยนะแล้วก็นิโรธแล้วก็มรรค เพราะฉะนั้นกิจของผู้ปฏิบัติธรรม นะครับ ซึ่งพึงกระทำ นะต่ออริยสัจสี่เนี่ย นะ ซึ่งใน คำสอนนะพุทธเจ้านะซึ่งได้แสดงไว้ นะซึ่งผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ ในส่วนเฉพาะกิจญาณ นะเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาพูดให้ฟังถึงในเรื่องของสัจจญาณนะครับแล้วก็กัตตญาณ แต่วันนี้จะมุ่งนะพูดเฉพาะในเรื่องของกิจญาณ นะคำว่าญาณก็คือปัญญา ก็คือผู้ที่นะครับจะเข้าถึงอริยสัจสี่เนี่ยนะครับจะต้องมีปัญญานะที่รู้ถึงกิจหน้าที่นะที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยพึงกระทำต่ออริยสัจสี่ ไม่งั้นแล้วเนี่ย มันจะหลงทางได้นะปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่านะกิจที่พึงกระทำต่ออริยสัจสี่เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นกิจในอริยสัจสี่ของผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเรื่องแรกคือทุกข์ ทุกข์นะมีอยู่ สิบเอ็ดประการนะเราก็ไปหาอ่านได้นะในพระไตรปิฎก นะความเกิดนะความแก่นะความตาย นะความ เศร้าโศกนะความ นะไม่สมปรารถนานะความผิดหวังต่างๆมาเรื่องของทุกข์เนี่ยกิจที่นะผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับนะมีต่อเรื่องของทุกข์เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ จริงๆแล้วเนี่ย คนทั่วไป นะที่เป็นปุถุชนมันมีความทุกข์อยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราก็กำหนดรู้นะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าทุกข์ ความเกิดนะความแก่ นะความเจ็บความตาย นะความเศร้าโศกนะความพิรีพิไรรำพัน นะความ พัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักนะ ความปรารถนาสิ่งใดนะไม่ได้สิ่งนะที่ตัวเองปรารถนาเงี้ยก็เป็นความทุกข์ นะซึ่งสิ่งเหล่านี้ ในชีวิตนะของปุถุชนคนทั่วไปมันพบเจออยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นทุกข์เนี่ยควรกำหนดรู้ซึ่งส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ก็จะรู้แหละว่านี่เรียกว่าทุกข์ ซึ่งมันต่างจากสุขใช่ไหม เพราะมันทำให้รู้สึกแย่รู้สึก เศร้าโศกเสียใจน้ำตาไหล นะเครียดอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือกิจนะของผู้ปฏิบัติธรรมนะต่อทุกข์ก็คือควรกำหนดรู้ ว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือทุกข์ นะก็คือ มันก็คือสิ่งที่ ไม่น่า ไม่น่าไม่น่ายินดีอ่ะนะ ต่อมานะครับกิจ นะในสมุทัยนะกิจในสมุทัยก็คือหน้าที่นะที่พึงกระทำต่อเหตุ นะที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ย เหตุทำให้เกิดทุกข์สมุทัยก็คือกิเลสตัณหา เพราะฉะนั้นกิจของผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยต่อกิเลสตัณหาเนี่ย คืออะไรล่ะ นะก็คือ นะเราควรจะละมันถ้าพูดง่ายๆก็คือ เราไม่ควรจะปล่อยให้กิเลสตัณหาเนี่ย มันครอบงำจิตใจนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นกิจของผู้ปฏิบัติธรรม นะที่มีต่อสมุทัย คือเหตุแห่งการเกิดทุกข์เนี่ยก็คือเราพึงควรจะละมัน นะ ประการที่สามนะครับกิจในอริยสัจสี่ของผู้ปฏิบัติธรรมนะต่อนิโรธนิโรธนิพพานก็คือความดับทุกข์อ่ะ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมมีกิจอะไรนะที่พึงกระทำต่อนิโรธ ต่อนิพพาน สิ่งนั้นก็คือ ผู้ปฏิบัติควรทำให้แจ้งซึ่งนิโรธนิพพานใช่ไหมก็แปลว่าอะไรอ่ะ ก็ขั้นต่ำถ้าเราเป็นปุถุชนก็ควรบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม นะเป็นพระโสดาบันก็คือเห็นนิพพานครั้งแรกแหละ ก็คือควรทำนิโรธนิพพานให้แจ้งนั่นเอง และกิจของผู้ปฏิบัติธรรมนะที่พึงนะกระทำต่อมรรค นะก็คือเหตุให้ถึงซึ่งความดับทุกข์เนี่ยมรรคเนี่ยควรทำอะไร เพราะฉะนั้นกิจในอริยสัจสี่ของผู้ปฏิบัติธรรมต่อมรรคก็คือควรทำให้เจริญขึ้น เนี่ยเวลาเราเจริญมรรคเจริญมรรคเห็นไหม ก็คือเจริญเพื่อให้เกิดโสดาปัตติมรรค เกิดโสดาปัตติผล นี่คือเป้าหมายแรกนะของปุถุชนที่ลงมือปฏิบัติธรรม นะเพื่อไป ทำให้โสดาปัตติมรรคเจริญขึ้นนะเพื่อไปถึงโสดาปัตติผล ก็เรียกว่า เห็นนิพพานครั้งแรกก็คือการทำนิพพานให้แจ้ง ครั้งแรกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราสู่กันฟังคือหลายคนไม่รู้ ว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย นะควรมีกิจในอริยสัจสี่ของตนอย่างไร โดยสรุปนะครับ นะก็คือมีกิจในอริยสัจสี่นั่นก็คือทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิโรธหรือนิพพานนะควรนำให้แจ้ง แล้วก็มรรค นะหรือที่เรารู้จักว่าอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย ควรทำให้เจริญ นี่แหละครับคือกิจ ในอริยสัจสี่ของผู้ปฏิบัติธรรมนะ ถ้าใครสามารถนะครับเขาเรียกว่าทำกิจเนี่ยจนสำเร็จ จนสำเร็จคือ ทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยได้ละแล้ว นะนิโรธได้ทำให้แจ้งแล้ว แล้วก็มรรคได้ทำให้เจริญแล้ว นั้นผู้นั้นเรียกว่าทำครบใช่ไหม ถ้าขั้นต้นก็เรียกว่าบรรลุธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็ได้บรรลุนะถึงพระนิพพานครั้งแรกเห็นพระนิพพานครั้งแรกก็กลายเป็นพระโสดาบันนั่นเอง เราสู่กันฟังนะเดี๋ยวจะพูดกันในคลิปต่อไป นะถึงเรื่องของ เอ่อญาณสามในอริยสัจสี่นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ